สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอนวัตกรรมเรื่องการพัฒนาไฮโดรเจลไบโอเซนเซอร์ชนิดแอมเพอโรเมตริกสำหรับการตรวจวัดปริมาณแอมเฟตามีนในเลือด โดยใช้หลักการความจำเพาะของเอนไซม์โดยมีคณะผู้จัดทำดังที่แสดงอยู่ในหน้าสไลด์เลยครับ
อันดับแรกเรามาดูที่มาแล้วก็ปัญหาที่นำมาสู่การผลิตนวัตกรรมนี้กันนะครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยปัญหายาเสพติดแล้วก็ปัญหาการใช้แอมเฟตามีนยังคงเป็นปัญหาใหญ่โดยเฉพาะปัญหาในประเทศไทยครับ ซึ่งการตรวจจับผู้ใช้สารเสพติดปัจจุบันเนี่ยยังมีข้อจำกัดทั้งการใช้ ผู้คนแล้วก็การใช้ทรัพยากรซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยยังอยู่ในแลบอยู่ทำให้การตรวจในพื้นที่ชุมชนเนี่ยมักทำได้ยากและไม่ครอบคลุมครับ มีหนำซ้ำผู้ที่ใช้แอมเฟตามีนในปริมาณน้อยเนี่ยจะไม่มีอาการข้างเคียงที่เด่นชัดตรวจจับได้ยากทำให้เขาเนี่ยสามารถหลบหนีการตรวจจับได้ และในปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคสมาธิสั้นเนี่ยที่ใช้แอมเฟตามีนในการรักษาของโรค แต่ถ้าหากใช้ในปริมาณที่เกินอาจจะแบบมีภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ ทั้งนี้ผู้จัดทำจึงได้พัฒนานวัตกรรมนี้ขึ้นมาก็คือ นวัตกรรมการตรวจจับสารเสพติดในเลือดโดยใช้ hydrogel based sensor ที่มีเอนไซม์จำเพาะครับ ต่อไปเรามาดู problem statement เพื่อให้เห็นปัญหาอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ 1 คือ background information และข้อมูลทางสถิติคือในปีพุทธศักราช 2565 ประเทศไทยมีคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมากกว่า 300,000 คดี ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเกี่ยวข้องกับการใช้แอมเฟตามีนทั้งสิ้นครับ แอมเฟตามีนเนี่ยถูกใช้อย่างแพร่หลายแล้วก็หาซื้อได้ง่าย มีราคาที่ต่ำ และก็ส่งผลกระทบต่อผู้เสพโดยตรง และส่งผลกระทบต่อทางสังคมและเศรษฐกิจในระยะยาวด้วยครับ ต่อไปคือ problem description คือการตรวจจับผู้ใช้สารแอมเฟตามีนเนี่ยยังคงเผชิญกับข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง แล้วก็การตรวจจับในกลุ่มเป้าหมายใหญ่เนี่ยยังมีปัญหาด้านความครอบคลุม เพราะผู้ที่เสพในปริมาณน้อยเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงการตรวจสอบได้ง่ายครับ ต่อไปคือ root cause analysis คือการตรวจสอบสารเสพติดในปัจจุบันเนี่ยยังต้องปฏิบัติในห้องปฏิบัติการ เช่นการตรวจเลือด การตรวจฉี่ครับ แล้วก็ปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรในการตรวจสอบและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับการตรวจสอบให้ครอบคลุมในทุกสถานการณ์ครับ
ค่ะต่อมานะคะก็คือเป็น impact of the problem ค่ะ ก็คือการเสพสารในปริมาณมากนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงรุนแรง แล้วก็อาการทางจิตเวชได้ค่ะ ซึ่งผู้ป่วยโรคสมาธิสั้นนะคะ ADHD นะคะ ก็มีการใช้แอมเฟตามีนในการรักษา ถ้าใช้ปริมาณเกินขนาดนะคะ ก็จะส่งผลกระทบที่รุนแรงได้ค่ะ แล้วก็การตรวจที่ล่าช้าหรือว่าไม่ครอบคลุมก็จะส่งผลให้เกิดช่องโหว่ในกระบวนการยุติธรรมค่ะ แล้วก็ในปี 2565 นะคะ ก็มีกลุ่มผู้ใช้แอมเฟตามีนในประเทศไทยเนี่ยมีอัตราเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 10%ต่อปีค่ะ ต่อมาก็คือเป็น scope and limitations ค่ะ ก็ปัญหานี้นะคะ ก็จะครอบคลุมในกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้แอมเฟตามีน ทั้งในผู้เสพสารผิดกฎหมาย แล้วก็ผู้ป่วย ADHD ค่ะ ที่ใช้ยาปริมาณเกินขนาดค่ะ ซึ่งก็ยังมีข้อจำกัดนะคะ ในการเข้าถึงเทคโนโลยี แล้วก็ทรัพยากร รวมถึงการตรวจสอบในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลค่ะ มานะคะก็คือเป็น importance addressing the problem ค่ะ ก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะ ก็สามารถตรวจจับแอมเฟตามีนได้ค่ะในเลือดได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็แม่นยำก็จะช่วยลดช่องโหว่ในการตรวจยาเสพติดค่ะ แล้วก็ช่วยติดตามการรักษาในกลุ่มผู้ป่วย ADHD ได้ค่ะ อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งผู้จัดทำนะคะ ก็เลยมีการพัฒนานวัตกรรมที่ใช้ hydrogel based sensor ที่มีเอนไซม์จำเพาะกับแอมเฟตามีนค่ะ
Proposed Solution นะครับ เป็นการพัฒนานวัตกรรมที่เป็นลักษณะของ Hydrogel Biosensor ในการตรวจวัดปริมาณแอมเฟตามีนในเลือดครับ โดยประกอบด้วย 2 ประกอบหลักครับ 1 คือ Biosensor รูปแบบแผ่นแปะ หรือ Wearable Patch Biosensor โดยมีหลักการทำงานนะครับคือสามารถให้ผู้ใช้นะครับแปะเซ็นเซอร์ในบริเวณที่มี peripheral vein ครับเช่นข้อมือข้อศอกหรือข้อเท้าครับโดย ตัวไฮโดรเจลนะครับซึ่งเป็นฐานของ biosensor ครับจะสามารถดูดซับสารน้ำในเลือดระหว่างเซลล์ซึ่งก็คือ ตัดตรงนี้ทิ้งแล้วพูดว่าโดยไฮโดรเจลครับจะดูดซับสารน้ำระหว่างเซลล์หรือ interstitial fluid ซึ่งจะมีแอมเฟตามีนละลายอยู่ โดยหลักการนี้คือเป็นหลักการของ polymeric hydrogel ครับเมื่อแอมเฟตามีนที่ดูดซับเข้ามาเนี่ยครับทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ที่ชื่อว่า monoamine oxidase ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นตามหลักการของ amperometric method ครับซึ่งเราสามารถรับข้อมูลกระแสไฟฟ้าที่วัดค่าได้นะครับและนำไปคำนวณความเข้มข้นของแอมเฟตามีนโดยใช้สมการ calibration curve ครับซึ่งทำโดย microcontroller ESP32 โดยเมื่อเราได้รับปริมาณของแอมเฟตามีนแล้วครับเราก็จะส่งข้อมูลเหล่านี้ไปยังสมาร์ทโฟนโดยใช้ระบบ Bluetooth Low Energy
ต่อไปจะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ โดยแอปพลิเคชันนะครับชื่อว่า AMPA นะครับสำหรับติดตามปริมาณของแอมเฟตามีนนะครับ โดยฟังก์ชันการทำงานของแอปพลิเคชันนะครับ 1. ระบบแสดงระดับแอมเฟตามีนบนแดชบอร์ดและ Real Time Graph 2. ระบบแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้และแพทย์ผู้ดูแลนะครับเมื่อระดับแอมเฟตามีนสูงผิดปกติ 3. ระบบบันทึกข้อมูล และ 4. ระบบ Access Control ครับ
Benefits การตรวจที่รวดเร็วนะคะ ต่อเนื่องแม่นยำค่ะ ต้นทุนการผลิตต่ำและใช้งานซ้ำได้ ใช้วัสดุที่ปลอดภัยไม่เกิดผลข้างเคียงในระยะยาว เป็นการตรวจวัดสารในร่างกายโดยไม่ก่อให้เกิดบาดแผล สามารถติดตามผลย้อนหลัง สามารถนำระบบคำนวณและระบบ Machine Learning มาวิเคราะห์ข้อมูลได้ค่ะ ต่อมา Impact นะคะ ก็สามารถช่วยลดการใช้ยาผิดค่ะ หรือว่าการใช้ยาเกินขนาด ซึ่งจะเป็นผลดีต่อกระบวนการรักษาและระบบสาธารณสุขค่ะ แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบสารทางกฎหมายของประเทศไทย
Conclusion แล้วก็ Future Prospect นะครับ เทคโนโลยีนี้นะครับสามารถตรวจสอบปริมาณของแอมเฟตามีนได้อย่างรวดเร็ว ต่อเนื่อง และแม่นยำกว่าการตรวจหาปริมาณแอมเฟตามีนแบบเดิมครับ ซึ่งสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการรักษาด้วยแอมเฟตามีนให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ลดความไม่สบายตัวและความเสี่ยงจากการเจาะเลือด ใช้ต้นทุนในการผลิตต่ำ วัสดุที่ปลอดภัย เพื่อไม่ให้เกิดผลข้างเคียงในระยะยาวครับ ผู้ใช้สามารถใช้โดยไม่กระทบต่อการใช้ชีวิต เพิ่มโอกาสเข้าถึงในพื้นที่ที่มีทรัพยากรจำกัดในประเทศ อีกทั้งนะครับยังมีการเก็บข้อมูลเพื่อให้สามารถติดตามผลย้อนหลัง และที่สำคัญนะครับก็คือมีการผสานกับระบบหุ่นยนต์เพื่อการติดตั้งเซ็นเซอร์ และวิเคราะห์แนวโน้มข้อมูลของแอมเฟตามีนโดย Machine Learning ซึ่งต้องระวังอัตราการขับของแอมเฟตามีนของแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน และการผลิตที่ต้องใช้ความละเอียดสูงครับ อนาคตอันใกล้นี้นะครับ หากเทคโนโลยีนี้สามารถตรวจหาปริมาณแอมเฟตามีนได้รวดเร็วและแม่นยำจริง เทคโนโลยีนี้นะครับจะเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และจะมีการนำไปพัฒนาต่อยอดขึ้นเป็น เทคโนโลยีการตรวจวัดแอมเฟตามีนที่ดีที่สุดได้ครับ
และนี่คือข้อมูลที่เราใช้ในการประกอบการจัดทำนวัตกรรมนะครับ และสำหรับวันนี้กลุ่มของผมขอจบการนำเสนอนวัตกรรมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ